ต่อไปให้เลือกที่พื้นผิวด้านบน2พื้นผิวนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง loop อีกครั้งหนึ่งกดคีย์ L ปรับหมุนมุมมองนะครับ กดคีย์ Shift ค้างไว้ คลิกเลือกพื้นผิวด้านใน กดคีย์ Shift ค้างไว้เลือกพื้นผิวด้านล่าง ต่อไปเราจะทำการสลับไปเลือกในส่วนของเส้นที่อยู่รอบๆพื้นผิวที่ถูกเลือกนี้ ตรงนี้ให้กดคีย์ Control สังเกตว่าเมื่อกดคีย์ Control เนี่ยในส่วนของโหมด Edges เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Boundary ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ Boundary ต่อไปเราจะทำการ Bevel เส้น ตรงนี้เราจะใช้คำสั่ง Bevel กดคีย์ B คลิกเมาส์1ครั้ง ลากในส่วนของแขนสีน้ำเงินเนี่ยขึ้นไปนะฮะหรือกำหนดค่าในส่วนของ value ตรงนี้เป็น 2 มิลลิเมตร จากนั้นกดคีย์ Q ออกจากการกำหนดค่า สลับไปที่โหมด Polygon ฮะเลือกพื้นผิว 2 พื้นผิว ใช้คำสั่ง loop ครับ กดคีย์ L ต่อไปเราจะทำการ loop slice นะก็คือจะแบ่งนะในส่วนของพื้นผิวเนี่ยรอบๆทั้งหมดเนี่ยออกเป็น 9 ส่วนคำสั่ง loop slice เราจะใช้วิธีการกดคีย์ Alternate C หรือเลือกจากเมนู Geometry Slice Loop นะฮะตรงนี้ถ้าในส่วนของแท็บเครื่องมือตรงนี้มันจะอยู่ในส่วนของ Mesh Edit ตรงนี้นะฮะก็คือ Loop Slice เอาละตรงนี้เมื่อเลือกเครื่องมือ Loop Slice แล้วนะครับให้คลิกเมาส์1ครั้งนะมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยค่าในส่วนของเขาเนี่ยมันกำหนดเป็น1เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการแบ่งเป็น9ส่วนให้เรากำหนดค่าไปเป็น8ขอ enter นะฮะเราจะได้พื้นผิวที่ถูกแบ่งออกเป็น9ส่วนนะครับ กดคีย์ Q ครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของพื้นผิวด้านใน2พื้นผิว กดคีย์ L ทำการ loop ใช้คำสั่ง loop slice อีกครั้ง กดคีย์ alternate C คลิกเมาส์ <coughs> ตรงนี้มันจะจำค่าในส่วนที่เรากำหนดไว้ล่าสุดนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปกำหนดค่าแล้ว เพราะว่าเราต้องการในส่วนของการแบ่งพื้นผิวเนี่ยเท่ากัน เสร็จแล้วก็กดคีย์ Q กด Escape นะฮะ การกด Escape เนี่ยจะเป็นการยกเลิกการเลือกวัตถุนะฮะหรือการเลือกพื้นผิว การเลือกเส้นนะฮะ การเลือกวัตถุใดๆที่ถูกเลือกอยู่ในขณะนั้น ตรงนี้เราจะได้ในลักษณะของแก้วเบื้องต้นกันแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะผมจะทำการโคลน แก้วตัวนี้ออกมาอีกใบ นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ในส่วนของ Item List เนี่ยนะฮะในส่วนของ Mesh เนี่ย ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อก่อน วิธีการเปลี่ยนชื่อก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกนะฮะหรือคลิกขวาเลือกที่ Rename แล้วก็กำหนดชื่อใหม่ลงไปตรงนี้ได้เช่นกัน ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น Coffee Mug นะฮะ ขอ Enter เสร็จแล้วสลับไปที่โหมด Item นะครับ จากนั้น เราจะทำการ โคลนนะฮะในส่วนของแก้วใบนี้ออกมาอีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของคำสั่ง duplicate วิธีง่ายๆนะครับในการใช้คำสั่ง duplicate ก็คือการกดคีย์ Ctrl D เราจะได้ในส่วนของ mesh ที่เป็น Coffee Mug เนี่ย ขึ้นมาอีกหนึ่ง ตรงนี้ให้เปลี่ยนชื่อไปเป็นwater เพราะในส่วนนี้เราจะนำไปทำ เป็นน้ำที่อยู่ภายในแก้ว ในส่วนของคำสั่ง duplicate นะครับ ในเมนูเนี่ยมันจะอยู่ที่ item แล้วก็ duplicate ตรงนี้ ต่อไปเนี่ยเราจะทำการปรับในส่วนของ แก้วที่ถูกโคลนออกมาอีกใบหนึ่งเนี่ยให้ไปเป็นน้ำที่อยู่ในแก้วนะฮะ ตรงนี้จะปิดตาในส่วนของ Coffee Mug ลงไปก่อน แล้วก็สลับไปที่โหมด Polygon ครับ จากนั้น เราจะเลือกพื้นผิวประมาณนี้นะฮะสองพื้นผิวทำการลูปกดคีย์ L แล้วก็ ตรงนี้เราจะเลือกพื้นผิวนะครับที่อยู่ติดกับพื้นผิวที่ถูกเลือกอยู่เนี่ยไปเรื่อยๆ ให้กดคีย์ชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดคีย์ลูกศรขึ้น มันจะเลือกขึ้นไปในลักษณะนี้ เราจะเลือกไปถึงประมาณนี้นะฮะ โอเค จากนั้นทำการลบทิ้งไปเลยครับ กดคีย์ delete ทีนี้เราจะมาสลับในส่วนของพื้นผิวนะครับ เพราะตอนนี้พื้นผิวเนี่ย พื้นผิวภายนอกเนี่ยมันไปอยู่ภายใน แล้วพื้นผิวภายในเนี่ยมันออกมาอยู่ภายนอกนะครับ ตรงนี้วิธีการสลับง่ายๆก็คือ กดคีย์ F นะฮะ หรือมันจะอยู่ในส่วนของ Geometry Polygon แล้วก็ Flip นะฮะตัวนี้ ต่อไปสลับไปที่โหมดเส้นนะครับ โหมด Edges เราจะทำงานกับเส้นอีกครั้งหนึ่ง คลิกเมาส์เลือกเส้น 2 เส้นติดกัน ทำการลูปครับ กดคีย์ L ตรงนี้เราจะทำการสร้างพื้นผิวขึ้นมาปิดด้านบนนี้ วิธีง่ายๆนะครับในการ ปิดพื้นผิวด้านบนนี้นะครับ เราจะ ใช้วิธีการกดคีย์ P นะครับ หรือนะครับอีกวิธีหนึ่งถ้าเลือกจากเมนูนะครับ ตรงนี้ผมจะ undo กลับไปก่อน ถ้าเลือกจากเมนูนะครับ ให้ไปที่ Geometry Polygons Make นะฮะ ในส่วนของ Make Polygon เนี่ย ตรง Polytype ให้เลือกไปเป็น Curve คลิกโอเค ตรงนี้เราจะได้พื้นผิวขึ้นมา จากนั้นไปที่โหมด Polygon นะครับ ใช้คำสั่ง Polygon Bevel กด Key Shift B คลิกเมาส์นะฮะ ลากในส่วนของแขนสีแดงนะฮะ ในส่วนของ Inset เนี่ยกำหนดค่าไปเป็น 5 มิลลิเมตร กด Key Q นะครับ Escape ละตรงนี้เราจะได้ในส่วนที่เป็นน้ำแล้วนะครับ ไปเปิดตาดูในส่วนของ Coffee Mug นะฮะ เลือกที่ไอเทมดู นะฮะ เราจะได้แก้วนะครับ แล้วก็ข้างในนี่ก็คือน้ำ ต่อไปเราจะทำการสร้างในส่วนของหูแก้ว ตรงนี้จะปิดตาในส่วนของ water ลงไปก่อน จากนั้น ให้ ท่านทำการปรับหมุนนะปรับหมุนมุมมอง มาในมุมมองด้านนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ให้ดูว่าในส่วนของ บวก x เนี่ยมันอยู่ทางด้านนี้ และลบ z อยู่ทางด้านนี้ นะฮะหรือดู ให้ได้ในลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเส้นแกนสีแดงเนี่ยก็คือแกน x เนี่ยนะครับมันหันไปทางทิศทางนี้นะครับ แล้วก็เส้นแกนสีน้ำเงินเนี่ยมันหันมาทิศทางนี้นะฮะ ตรงนี้ที่ให้กำหนดมุมมองในลักษณะนี้นะครับ ก็เพราะว่าถ้าท่านไปกำหนดมุมมอง ในมุมมองด้านอื่นเนี่ย นะครับ แล้วไปสร้างหูแก้วนะครับ แล้วเวลากำหนดค่าต่างๆนะฮะท่านจะสับสนนะครับ เพราะว่าการกำหนดค่าในแกนต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ท่านปรับมาในมุมมองลักษณะนี้นะครับ จากนั้นไปที่โหมดเส้นนะครับ ไปที่โหมดเส้น เราจะเลือกเส้น2เส้นนี้นะฮะก็คือเส้นนี้ กับเส้นนี้ จากนั้นเราจะทำการสเกลเส้น ตรงนี้ให้เลือกไปที่ Action Center นะครับแล้วก็เลือกไปเป็น Local เพราะเราจะทำการสเกล นะฮะใน แนวเดียวกันกับ ที่เส้นถูกเลือกอยู่ ใช้คำสั่งสเกลนะครับกดคีย์ R ลากในส่วนของแขนสีเขียวนะครับหรือกำหนดค่าในส่วนของแกน Y เนี่ยไปเป็น 180% กดคีย์ Q ไปที่โหมด Polygon ครับ เลือกพื้นผิว2พื้นผิวนี้กดคีย์ชิปค้างไว้เลือก2พื้นผิวนี้ จากนั้นใช้คำสั่ง Polygon Bevel Shift B คลิกเมาส์1ครั้งนะฮะ ลากแขนสีแดงนะหรือกำหนดค่าในส่วนของ Inset เนี่ยเข้าไป3มิลลิเมตร แล้วก็ชิปคลิกนะครับ ลากในส่วนของแขนสีน้ำเงินนะฮะออกมา5มิลลิเมตร ตรงนี้เป็น0นะครับ เสร็จแล้วกดคีย์ Q ต่อไปเราจะ ทำการ เลือกนะครับในส่วนของพื้นผิวรอบๆนะรอบๆของพื้นผิวที่ถูกเลือกอยู่เนี่ย ตรงนี้เราจะ กดคีย์ชิปค้างไว้บวกคีย์ลูกศรขึ้น1ครั้ง จากนั้นจะทำการสเกลอีกที กดคีย์ R ครับ กำหนดค่าในส่วนของแกน Y ลงมาที่ 75% กดคีย์ Q กด Escape นะ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนไปยังมุมมองมาตรฐานนะครับซึ่งเราจะปรับไปที่มุมมองด้านหน้านะครับตรงนี้ในส่วนของ Viewport เนี่ยมันทำงานอยู่ในมุมมอง Perspective นะครับวิธีการเปลี่ยนจะมีด้วยกันหลายวิธีนะฮะโดยวิธีแรกนะครับก็คือ คลิกเลือกมาในส่วนตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Front นะครับจะไปที่มุมมองไหนก็ให้เลือกไปที่มุมมองนั้นนะครับ ตรงนี้ให้เลือกมาที่ Front นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ Perspective อีกครั้ง ส่วน อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการกด Key Control บวก Space Bar นะฮะเมื่อกด Control Space Bar แล้วเนี่ยเราจะเห็นเมนูเนี่ยมันแสดงขึ้นมาในลักษณะนี้ตรงนี้เขาจะเรียกกันว่า Pie Menu นะครับ เมื่อมันขึ้นมาเนี่ยเราก็เลือกไปที่มุมมองที่ต้องการ เอาละทีนี้ผมจะกลับไปที่ Perspective อีกครั้ง ต่อไปนะครับเราจะใช้วิธีการกดคีย์ตัวเลขโดยจะใช้ คีย์ตัวเลขทางด้านขวานะครับในส่วนของแป้นคีย์ตัวเลขทางด้านขวาของคีย์บอร์ดกดคีย์ตัวเลข 1 จะไปที่มุมมอง top นะครับ กดคีย์ตัวเลข 2 จะไปที่ front กดคีย์3นะฮะจะไปที่ มุมมองทางด้านขวาก็คือ right นะครับแล้วก็การกลับมาที่มุมมอง perspective ก็คือการกดคีย์ delete นะครับหรือคีย์จุดนะหรือคีย์ full stop นะฮะ จะกลับมาที่มุมมอง perspective ส่วน อีกคีย์หนึ่งนะครับก็คือคีย์เลข0นะครับถ้ากดเนี่ย มันจะขยายในส่วนของ viewport เนี่ยออกมาเต็มหน้าจอ นะครับและกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เอาละตรงนี้ให้ไปที่มุมมอง front นะครับหรือมุมมองด้านหน้า จากนั้นเราจะทำการเลือกนะฮะพื้นผิว ตรงนี้นะครับซึ่ง ถ้ามองในมุมมอง perspective เนี่ยเราจะเลือกพื้นผิว2พื้นผิวนี้ นะครับ ตรงนี้ในการทำงานใน มุมมองด้านหน้านะครับ เวลาเลือกพื้นผิวเนี่ย นะฮะนอกจากวิธีการเอาเมาส์ไปคลิกแล้วนะครับ จะมีอีกวิธีการหนึ่งก็คือการ ลากนะฮะ ลากเมาส์ ก็คือใช้วิธีการคลิกเมาส์ขวาค้างไว้นะครับแล้วลาก เลือกในส่วนที่ต้องการ ตรงนี้ผมจะให้ดูในส่วนของมุมมอง Perspective เมื่อเราคลิกเมาส์ขวาลากเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะเลือกมาในส่วนของพื้นผิว นะครับที่ ถูกลากล้อมรอบนะฮะ ตรงนี้เป็นวิธีที่1นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการคลิกเมาส์ตรงลูกกลิ้งนะครับคลิกค้างไว้ แล้วลาก นะฮะ จะเห็นว่าลักษณะการ เลือกเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าดูในมุมมองด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่แตกต่างกันแต่ถ้าไปดูในมุมมอง Perspective จะเห็นว่า ในส่วนของพื้นผิวที่อยู่ทางด้านหลังในมุมมองของฟอนต์เนี่ยมันถูกเลือกไปด้วย นะฮะตรงนี้ ไม่งงกันนะครับไม่สับสนนะครับ เอาละ ตรงนี้เราจะใช้วิธีการ คลิกเมาส์กลางนะฮะแล้วก็ลากเลือกในส่วนนี้ จากนั้นไปดูที่ Action Center นะครับ ในส่วนของ Local เนี่ย ที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยจะต้องไม่มีการเลือกไว้นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ถ้ามันเลือกไว้อยู่ในลักษณะนี้ให้เรามาเลือกซ้ำนะครับเพื่อเอาเครื่องหมายถูกเนี่ยออกไป จากนั้นเราจะทำการปรับหมุนนะครับโดยใช้เครื่องมือ Rotate ตรงนี้ให้กด Key E นะฮะ หรือคลิกที่นี่ก็ได้นะครับ นี่คือเครื่องมือ rotate เอาละจากนั้นเราจะปรับในส่วนของแกน Z นะฮะ หมุนไป นะครับ 20 องศา กดคีย์ Q นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์กลางเลือก กดคีย์ E นะครับ กำหนดค่าในส่วนของแกน Z เนี่ยเป็นลบ 20 องศา กดคีย์ Q ต่อไปเราจะทำการเชื่อมต่อ ในส่วนของหูแก้วนะครับ ให้มันมาบรรจบกัน ตรงนี้ให้กดคีย์ชิปค้างไว้ คลิกเมาส์กลาง ลากเลือก จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง bridge นะครับ ซึ่งในส่วนของคำสั่ง bridge ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ง่ายๆ ก็คือสะพานนะครับ ก็มันจะเป็นลักษณะในการสร้างสะพานเชื่อมต่อกันระหว่างพื้นผิวที่ถูกเลือกนี้นะฮะ คลิกที่เครื่องมือ bridge คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง จะเห็นว่ามันจะมีการสร้างนะพื้นผิวเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ เราจะกำหนดค่าในส่วนของ segment เนี่ยไปเป็น 10นะฮะมันจะดูโค้งขึ้นมานะครับ แต่ยังโค้งไม่มากนะฮะยังไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมากำหนดค่าในส่วนของ tension เนี่ยเพิ่มเติมไปเป็น 200% โอเค เสร็จแล้วกดคีย์ Q ครับ เราก็จะได้หูแก้ว ขึ้นมาแล้ว เพียงแต่ว่า หูแก้วตอนนี้มันยังดูไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปปรับเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อย ตรงนี้ให้คลิกเมาส์กลางนะครับ ลาก เลือกมา เอาละ จากนั้นเราจะใช้ในส่วนของคำสั่ง Soft Move นะครับ ให้เลือกมาที่แท็บ Deform นะฮะ แล้วคลิกเลือกไปที่ Soft Move แล้วก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของมุมมอง Perspective หน่อย นะครับ จะได้เข้าใจ นะฮะในส่วนของไซส์นะครับ ในแกน Z เนี่ยนะครับ 9 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเส้นโค้งนะเส้นโค้งตรงนี้นะฮะ เส้นโค้งนี้ ก็คือในส่วนของ <coughs> โทษนะครับ อยู่ไหนเอ่ย มันเส้นเดียวกัน ผมหาจุดของเส้นไม่เจอนะฮะ นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ นี่คือในส่วนของแกน Z เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะปรับไปเป็น0มิลลิเมตร เอาละกลับไปที่มุมมองด้านหน้า ในส่วนของ แกน x เนี่ย เราจะกำหนดไปที่ 28 แล้วก็ในส่วนของแกน y กำหนดไปที่ลบ28 เราจะได้ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราจะลาก เครื่องมือเนี่ยขึ้นไปสักประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นนะครับทำการปรับนะฮะโดยคลิกที่วงกลมสีน้ำเงินนะครับ หรือคลิกที่แขนเนี่ยก็ได้ ค่อยๆปรับทิศทางไป นะฮะแล้วก็ลาก ปรับให้ได้ในลักษณะของหูแก้วตามที่เราต้องการนะครับ ละสักประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ กดคีย์ Q ครับ ออกจากการกำหนดค่าไปที่มุมมอง Perspective